สวัสดีค่ะ JK โนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้ช่อง JK โนด้วยนะคะ ในวันนี้เราขอนำเสนอเป็น บ้านสวน 2 ชั้นค่ะ ติดน้ำสไตล์ลอฟท์นะคะ อยู่บนพื้นที่ขนาด 189 ตารางวาค่ะ เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ อยู่ในโซนของแม่แตงค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่พักดังของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ ราคา 2,950,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนค่ะทุกท่าน ที่ดินขนาด 189 ตารางวานะคะ มีพื้นที่งอกริมเหมืองที่สามารถ ทำประโยชน์ใช้สอยได้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 291 ตารางเมตร บ้านขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว มีห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยค่ะ ห้องครัว built-in นะคะ บังกะโล 1 นอน 1 น้ำค่ะทุกท่าน สามารถจอดรถได้หลายคัน เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ผนังแบบปูนเปลือยอย่างดีค่ะ ในตัวบ้านเย็นสบายไม่ต้องติดแอร์นะคะ ห้องนอนหลักกว้างขวางมี built-in มีระเบียงชั้น 2 กว้างๆ เชื่อมต่อไป บนหลังคาบ้านได้นะคะ พร้อมหลังคากันแดดกันฝนค่ะ ใช้เป็นพื้นอเนกประสงค์ บ้านอายุ 13 ปี ที่ดินอยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ มีพื้นที่เรียบริมคลองสาธารณะตลอดแปลงเลยนะคะ สามารถทำประโยชน์ใช้สอยกันได้ ปลูกสวนได้สบายนะคะทุกท่าน น้ำดีค่ะ มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีนะคะ ทำเป็นที่นั่งเล่นรับลมชมวิวต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะคะ ร่มรื่นด้วยค่ะ หน้าบ้านมีร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อค่ะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ อยู่ใกล้ตลาดโลตัส บิ๊กซี เซเว่น ตลาดนัด น้ำตก เขื่อนนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่นะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แปลงนี้คุ้มมากๆค่ะ ตัวบ้านสวยบรรยากาศดีนะคะทุกท่าน 2,950,000 บาท พื้นที่ขนาด 189 ตารางวา นอกจากนี้ยังมีพื้นที่งอกให้ใช้สอยอีกนะคะ คุ้มเกินคุ้มค่ะ สนใจเน้นติดต่อนัดชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะ add ไลน์ไปตาม ID ไลน์ได้เช่นกันนะคะ สามารถนัดหมายเข้าชมพื้นที่ได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ แต่นัดหมายล่วงหน้าหน่อยค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะทุกท่าน JK โนขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากถูกใจอย่างไรอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ